ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมเจมส์นะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกมอะไรครับ เกม Euro Truck Simulator 2 นะครับ วันนี้เราจะมากับรถอย่างกากกันนะครับ สักไม่กี่โลครับ เอาเป็นว่าเราไม่กี่โลเรามาเทสระบบกันก่อนแล้วเราจะขับกันในระยะทางที่มันใกล้ๆไม่ไกลนะครับ เพื่อจะได้ไม่เสียเวลาแต่ผมขอหารถที่มันขับกันใกล้ๆและได้ตังค์ดีนะครับ ผมอยู่ที่ประเทศเยอรมันนะครับ อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะเดินตามไปตรงนี้นะครับ ว่าแล้วก็ไปเริ่มกันเลยครับ ผมก็เพิ่งได้กลับมาแคสเกมในรอบ 3-4 ปีนะครับ หรือเปล่า หรือมากกว่านั้นไม่แน่ใจมาแล้วก็ออกขับรถกันเลยนะครับ ด้วยระยะทางที่ 207 กิโลเมตรนะครับ ใช้เวลา 3 ชั่วโมงกว่าๆ 3 ชั่วโมงในเกมนะครับ ไม่ใช่ 3 ชั่วโมงชีวิตจริง 3 ชั่วโมงชีวิตจริงใครมันจะบ้านั่งเล่นอยู่ฮะจริงไหมฮะ ออกไปแล้วนะครับ ผมอ่านภาษาอังกฤษไม่เก่งนะครับ ไม่ต้องมาตามอะไรนะ ผมจะไม่พูดภาษาอังกฤษนะครับ เดี๋ยวจะปิดไปใหญ่ เอาเราไปปิดไฟเลี้ยวทำไมผมกดอะไรของผมเนี่ย เด็กมันแล้ว โอ้สองพ่วงด้วยนะครับ เราต้องใช้ความระมัดระวังในการขับนะครับ เปิดไฟเลี้ยวก่อนครับ ผมจะขับไม่ค่อยเราไปหยุดทำไมอีกอันเนี้ย ทำไมผมเล่นกากอย่างนี้เนี่ย ตามชื่อคลิปนะครับ เล่นยูโรอย่างกากนะครับ เล่นยูโรทรัคอย่างกากนะครับ เล่นเกมอย่างกากอะไรพวกเนี้ย เรื่องกากไว้ใจผมนะครับ
Okay.
กระปุกอะครับน้องๆ พอดีผมกระปุกครับ ไม่ได้มีอะไรน่าดูหรอกเกมนี้ แค่ขับรถไปอย่างนั้นแหละ คุณเชื่อผมไหมอะ คุณเชื่อผมเถอะว่ามันแค่ขับรถอย่างเดียว แล้วซ้ายและขวาถอยหน้าไปหน้าถอยหลัง อย่างนั้นแหละ เวลาเข้าในเมืองอย่าพยายามอย่าขี่เร็วนะครับ เพราะว่าในเมืองมันที่คนเยอะ แล้วก็ รถเยอะด้วย เอาอีกแล้ว แล้วผมเบรกก่อนถึงไฟแดงอีกแล้ว อะไรกันครับเนี่ย โอ้ นี่นะดี เอาชิบหายแล้วดูไม่เห็น ดูอย่างนี้ก็ได้ รถพ่วง กี่ล้อครับเนี่ย นับดูครับกี่ล้อครับ กี่ล้อครับนับดูครับนับดูเอานี่ครับนับดูครับกี่ล้อครับ เอามันเพื่อนออกตัวแล้วผมไม่ออกเดียว ผมกลัวพ่วงผมจะไปขูดกับไอ้นั่นข้างทางจังเลยเอาอีกแล้วแล้วผมจะหยุดทำไมอ่ะ ผมเป็นอะไรกับเบรกทักทีอ่ะเนี่ย เบรกก่อนถึงเบรกไอ้นี่จัง ไอ้ขูดไหมอ่ะ ผมว่าขูดนี่ ขูดไหม ขูดไหมดูในกระจกด้านขวาด้านขวาบนครับเอาไม่ขูดครับโอเคครับผ่านครับ โอเคครับ รู้สึกว่าจะอยู่ด้านหน้า ตอนนี้เราได้ถึงจุดหมายกันแล้วนะครับ อยู่ด้านหน้านี่เองอยู่ด้านซ้ายครับ ไม่ใช่ขวาครับลิ้นยาพันครับมีรถคันสีเหลืองมาครับเราจะพุ่ง <laughs> ชนไปเลยไหม ไม่ได้นะครับชีวิตจริงเราจะไปพุ่งชนเขานะ ผมมาเทศหรือว่าผมมาเล่นเกมเนี่ย ขั้นตอนนี้ผมไม่เก่งในการถอยหลังนะครับผมก็เลยต้องขับอย่างนี้ เอาอย่างนี้ไปก่อนนะครับผมไม่เก่งครับเพราะมันถอยหลังไม่ได้อยู่แล้ว โอ้พ่วงยาวจังพ้นไหมเอ่ยดูในกระจกนะครับ พ้นนะครับโอเคครับเราเข้าในจอด เราเข้าไปจอดในเส้นสีขาวนี่นะครับ มันจะเล่นยากนิดนึงนะ เพราะว่าพ่วงมันยาวอะเราต้องจัดรถให้ดีครับจัดตรงครับเก็บตรงครับเก็บตรงหน่อยครับอะไรอย่างเนี้ยครับ โอเคครับตอนนี้ผ่านครับ โอเคเราเบรกช้าๆครับช้าๆเอาแต่อ๋อได้แล้วครับเราได้แล้วเรากดดับเครื่องแล้วกดตัวทีครับ เป็นการเอาไอ้นั้นลง เขาเรียกอะไรอ่ะ ที่ไอ้คำพ่วงอ่ะ ผมพูดมากจังเลย โอเคครับผมผ่านไปเลยผมขึ้นเลเวล1ครับพอดีครับเพิ่งมาเล่นนะ เพิ่งไอลงบัญชีใหม่อันนี้กดอันไหนดีอะโมโม่ไปเนาะ กดอันนี้เป็นการระยะทาง เอาอันนี้ไปก็ได้ โอเคกดบวกไปครับกด apply ครับ โอเคครับ ไม่รู้คุณดูจะเบื่อไหมนะครับเราวิ่งกันที่ตอนนี้ครับ227กิโลเมตรนะครับ เวลาอยู่ที่4ชั่วโมง15นาทีนะครับวิ่งจาก มันเป็นภาษาเยอรมันนะฮะอ่านไม่ถูกเหมือนกันครับ เนี่ยเราจะวิ่งจากนี่ไปนี่นะครับ มันก็ไม่ไกลเราดูแล้วแต่ว่าด้วยระยะทางในการขับขี่นะครับ มันก็เนี่ย ไปนี่เรื่อยๆเดี๋ยวมาลงตรงนี้นะฮะไปครับเราเดินทางครับ ออกเดินทางครับ ดูรถด้วยนะครับก่อนจะออกไปมีรถมานะครับ เอาช้าจังช้าจังโอ้โอ้ no โอ้ no โอ้ no ผมเล่นกับจอยนะครับมันจะกดยากนิดนึงนะ โอเค ถ้าเราเล่นกับคีย์บอร์ดมันจะ มือซ้ายมันจะกดไอ้นี้ได้เลยกดเดินหน้าไปหน้าถอยหลังเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอะไรอย่างเนี้ยแล้วมือขวาก็เลื่อนเมาส์ดูมุมมองต่างๆ นี่ เดี๋ยวมันจะยาวไปครับ เอาพ้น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  เบรกเบรกเบรกครับเบรกดีที่ยังไม่พ้น มันขึ้นเหมือนรถจะหักเลยอ่ะ
What? What the fuck?
นี่เส้นขาว จอดได้ตรงเส้นนะครับ เวลาเข้ามาจอดเนี่ย ถ้าไม่ตรงมันจะ ไม่ขึ้นในตัวนะ
Okay.
โหจกนู้นด้วย เอายังไม่ถึงอ่ะ ช้าๆเยี่ยมครับ ดับเครื่องอะมาถึงแล้วดับเครื่องอะ แล้วก็วางเทรลเลอร์ เยี่ยมครับ เนี่ยเดี๋ยวคลิปหน้าอาจจะขึ้นเลเวล 2 แล้วนะครับ วันนี้ผมขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยมาเจอกัน คลิปหน้าคลิปถัดไปกันนะครับ